ทนายแจม สสก้าวไกลซัดระเบียบราชทัณฑ์เนี่ยสะท้อนวลีความยุติธรรมในไทยนั้นล่าช้า แต่กับบางคนมาถึงก่อนเสมอนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับเรื่องของระเบียบราชทัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะครับสังคมกำลังจับตา สังคมกำลังจับต้องว่าไอ้ระเบียบเนี้ยราชทัณฑ์เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้กับคนกระทำความผิดหรือเปล่า และที่สำคัญนะครับคำพิพากษาของศาล แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยหรือเปล่า เพราะศาลสั่งลงโทษจำคุกนะครับเพื่อให้ราชทัณฑ์เนี่ยเอานะเอานักโทษหรือคนที่กระทำความผิดเนี่ยนะครับไปจำคุกตามความผิดที่เกิดขึ้น แต่ณวันนี้ระเบียบราชทัณฑ์สามารถที่จะสั่งนะครับให้นะครับนักโทษคนนี้ไปอยู่ที่บ้านก็ได้ มันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่กระทำความผิดหรือเปล่า หรือว่ามันอนาคตมันอาจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับนะครับการทุจริตคอร์รัปชัน